อ่ะสวัสดีครับ ผมตั้มจากช่อง ATI Channel นะครับ วันนี้ว่าด้วยการเปลี่ยนแบตสว่านนะครับ ก็พอดีว่ามีโอกาส มีอ่าเพื่อนๆนะครับ ส่งแบตมาทำนะครับ มาเปลี่ยนเซลล์ ถามระหว่างซื้อใหม่นะครับ ซื้อแบบนี้เคยเห็นพันหน้าพันตาเนาะของสว่านแบบยอบทิพย์นะครับ มันจะเขียนว่าอะไรไม่รู้แหละครับ เราแกะดูนับเซลล์ข้างในอย่างเดียว อันนี้เซลล์เดิมๆมาเลยนะ ส่วนลูกนี้ถอดแล้วและเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ลูกค้านะครับ เปลี่ยนแถวเดียวนะครับทำไมต้องเปลี่ยนแถวเดียวนะครับอ่ามาท้าความกันก่อนนะครับ ก็คือแบตสว่านพวกนี้นะนะครับ ก็คือราคามันถูกมากนะครับ ก็คุณภาพก็ตามราคาเนาะก็ระหว่างถามจะซื้อใหม่หรือเอาส่งมาให้เปลี่ยนเซลล์แบตนะครับ ก็ถ้าเป็นผม <laughs> ผมเป็นคนทำเนาะก็ต้องแนะแนะแนะนำนะครับ มาเปลี่ยนเซลล์เพิ่มแอมป์ดีกว่านะครับ ดีกว่าไปซื้อเยอะๆๆๆแล้วก็พังเยอะๆๆๆนะครับ เราพกอย่างนี้ไปห้าลูกเนาะห้าลูก เราพกเปลี่ยนแบตแบบแอมป์เต็มๆนะครับ ก็สมมุติว่าอ่า สมมุติว่าสิบก้อนนี่นะครับ ก็พกไปลูกเดียว อาจจะใช้ได้มากกว่าห้าลูกที่พกไปด้วยซ้ำนะครับ ก็เพราะอะไรนะครับ เรามาดูมาเจาะจงหลายๆอย่างนะครับ อันนี้แบตราคาก็ถ้าซื้อใหม่ก็อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ประมาณ สองสามร้อย อ่ะ สองสามร้อย ผมเคยจะซื้อกล่องนะครับ แล้วก็ไอ้นี่มาทำขายนะครับ แต่สู้ราคา <laughs> ไม่ได้ เพราะว่าเพื่อนๆนะครับยังไม่เข้าใจว่าคุณภาพตัวราคายังไงแพงมาก ถ้าซื้อแค่วงจรนะครับ วงจรความจริงผมก็มีนะ เออ กับโครงพวกเนี้ยทั้งกล่องเนี่ย ราคาก็สองร้อยกว่าบาทแล้วนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นซื้อแบบมีแบตมาดีกว่านะครับ ก็ซื้อแบบมีแบตมาแต่แกะแบตพวกนี้เอาไปใช้พวกงานโซลาร์เซลล์เบาๆนะครับ เบาๆ แนะนำว่าเบาๆ ขนาดลำโพงบลูทูธยังระเบิดได้นะครับ เพราะว่ามันรับการชาร์จอ่าแรงๆไม่ค่อยไหวนะครับ อ่าตอนนี้ผมมีนี่มาให้ดูนะครับ แบตไอ้ยี่ห้อนี้นะครับ ใครใช้ผ่านตา ตอนนี้กำลังปวดหัวในการซ่อมน้ำแกะยากมากเลย เซลล์ข้างใน อ่า บอกก่อนนะครับ ราคาลูกนี้ก็ประมาณ หกพัน เนาะ <laughs> สว่านลูกนี้ หกพัน อันนี้ สามร้อย มาดูงาน หกพัน อ่ะ ไหนๆเพื่อนก็ส่งมาซ่อมนะครับ ผมก็มีโอกาสเอาให้ดู หกพัน แทนแท้นี่เซลล์ข้างในเป็นอย่างนี้เลย นะครับ หกพัน เนาะเขียนไว้ที่ สิบสอง แอมป์นะ สิบสอง แอมป์ อันนี้ แปด แอมป์ แปด แอมป์หลอก สิบสอง แอมป์จริงนะครับ ก็คือลูกใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ จะไม่ได้ใช้เซลล์ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ นี่ อันนี้เซลล์ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ เนาะ เซลล์ของลูกผมเพิ่งเปลี่ยนไป ลูกนี้เสีย เสียเยอะเลย ก็ เซลล์นี้เดี๋ยวค่อยมาเจาะ เจาะ เจาะรายละเอียดทีหลังนะครับ หลังซ่อมให้เสร็จก่อนครับ ตอนนี้ อ่า มีสองลูกเนาะ ส่งมาสองลูก ก็คือลูกนี้ เซลล์เสียเกือบทั้งลูกนะครับ ไม่รู้ว่าเซลล์เสียจากบอร์ดนี่หรือเปล่า ถ้าเสียจากบอร์ดนี่ก็ อืม ผมก็ซ่อมไม่ได้นะครับ ก็จำเป็นต้อง ถ้าจะใช้ต้องซื้อ ซื้อใหม่เนาะ หกพัน <laughs> แต่ถ้าซ่อมได้เปลี่ยนเซลล์แล้วอย่างเดียวมันหายก็อยู่แค่ สองพันห้าร้อย อ่ะ ค่อยว่ากันนะครับ ส่วนเซลล์นี้ เบาสุดนะครับ เสียแค่แถวเดียวสาม สามก้อนนี้เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูว่าจะกลับมา ใช้ได้หรือไม่นะครับ นี่นี่ดูให้ดูผ่านๆนะ เซลล์มันเป็นเซลล์ อ่า เซลล์ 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 เอ่อ เซลล์ละ สี่พัน มิลลิแอมป์เนาะ เป็นเซลล์ตัวนี้ ใหญ่กว่าไอออน นี่ โอเค ค่อยมาว่ากันวันหลัง นะครับ หลัง อ่า ซ่อมสำเร็จก่อนนะครับ ซ่อมอะไรมันก็คุ้ม อ่ะ มา ดูงานที่กำลังทำนี่ก่อนนะครับ ก็มาเช็คนะครับ ก่อนอื่น พวกแบตจะแรงได้นะ ไม่ได้นะครับ ต้องดูค่า ไอ อาร์ นะ ค่า ไอ อาร์ คือค่าโอห์มนะครับ มันจะอ้างอิง ยิ่งโอห์มน้อยนะครับ ยิ่งปล่อยกระแส ได้เยอะนะครับ ความจุก็ เยอะ ส่วนใหญ่ความจุเยอะ มันจะสอดคล้องกันเนาะ ก็ดูพวกนี้นะครับ ผมวัดก่อนถอดออกนะ ว่าจะคืนลูกค้าไปด้วย แต่ว่าผมว่าทิ้งดีกว่า ถ้าผมแถมไปแล้วลูกค้าไปใช้ผิดประเภทเนาะ ไปใช้กับบุหรี่ไฟฟ้าครับ ระเบิดแน่นอน มีไฟลุกแน่นอนนะครับ ก็เลย ผมทิ้งดีกว่า ครับ หน่วยพวกเลขพวกนี้ครับ หน่วยจะเป็นมิลลิแอม เอ้ย มิลลิโอห์ม ยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับ พวก อ่า แบต ลูกใหญ่ๆเนาะ แทบจะไม่ถึงหนึ่งมิลลิโอห์มด้วยซ้ำนะครับ จะไม่ถึงหนึ่งมิลลิโอห์มด้วยซ้ำ เช่น เฮ้ย ลก อยากเห็น อ่ะ นี่ครับ นี่นี่ แบตของรถไฟฟ้ารุ่นนี้มันบวมนะครับ หายังหาเปลี่ยนไม่ได้เลย ไอเซลล์นี้ครับ ค่าเซลล์ปกติก็คืออยู่ที่ประมาณหนึ่งมิลลิโอห์มหรือ ศูนย์จุดห้า นะครับ ส่วนแบตนี้เล่นไปแล้วครับ แปดสิบ แล้วใช่ปล่อยกระแสดีได้ยังไงนะครับ นี่นี่ลูกนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ผมว่าจะเอาคืนลูกค้าไปด้วย แต่ว่าทิ้งดีกว่า อ่า ก็อันนี้ก็พอๆกันนะครับ ก็ผมวัดดูแลพอๆกัน เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนแบบเดียวกันนี่แหละครับ ก็ส่วนแบบที่ผมเปลี่ยนไปก็สเปคตามนี้นะ อ่าเนี่ย ก้อนละ สิบเอ็ดจุดเจ็ด วัตต์นะครับ มีห้าก้อนก็ อ่าบวกไป เอ่อก็คิดถ้าคิดเป็นแอมป์ตกเป็นแอมป์นะครับ ลูกนี้ก็จะได้อยู่ที่ สามพันสองร้อย กว่าๆมิลลิแอมป์นะครับ ส่วนโอห์มที่ว่าได้นี่ นี่นี่เลยไฮไลท์อยู่นี่ ลูกเดียวนะครับ ลูกเดียว สิบห้า มิลลิโอห์ม อ่า สิบห้า มิลลิโอห์มสำหรับไอออนลูกแค่นี้นะครับ ถือว่าแรงแล้วนะครับ เมื่อกี้รถไฟฟ้าลูกเบ้อเร่อเลย หนึ่ง มิลลิโอห์ม แต่แบตชนิดนั้นแบตซองครับ ยัง ยังไงโอห์มมันก็จะ น้อยกว่าแบตพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนั้น ส่วนนี้ว่าได้ที่ซื้อมานะ ขายของตลาดก็โอห์มที่ลูกที่ใช้ได้ก็อยู่ประมาณนี้เลย แปดสิบ ผมก็เคยซื้อเกรดเดียวกันนี้จะมาเปลี่ยนนะครับ แต่ก็ทิ้งไว้เต็มร้านไปหมด เพราะว่า เอ่อ ไม่กล้าเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ เพราะโอห์มที่ว่าได้แบตใหม่เลยนะครับ ก็ได้ประมาณนี้แหละ <laughs> ครับราคา ตกก้อนที่ได้มา ไม่เกิน ยี่สิบ บาท อืม ก็นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มันจ่ายกระแสไม่ได้และความจุที่เขาเขียนมาเท่าไหร่ก็ช่างมันนะครับ เท่าที่ผมเคยทดสอบสุ่มทดสอบนะครับ ได้แค่ อ่า ลูกละไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หนึ่งพันสองร้อย นี่เกรดดีแล้วนะครับ แต่ลูกที่ แบบ อ่า ซื้อมา ก้อนละ ร้อยสองร้อย นะครับ อยู่ที่ อยู่ที่ แปดร้อย มิลลิแอมป์ถึง พัน มิลลิแอมป์แค่นั้นเลย แล้วต่อให้สองก้อนเนาะ สมมติ แปดร้อย สองก้อนมันก็แค่อยู่แค่ หนึ่งพันหกร้อย ส่วนลูกนี้ <laughs> ก้อนเดียวนะครับ สามพันสองร้อย นะครับ แต่ถ้าลูกค้าใส่ครบ สิบ ก้อนนะครับ ก็อยู่ที่ อะไรอะ หกพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์เลย แต่ลูกค้าเอาไปลองเท่านี้ก่อนนะครับ ค่อยเพิ่มวันหลัง ก็ได้เช่นกันนะครับ อืม ก็ผมตอนนี้รับประกอบนะครับ รับเปลี่ยนแบตพวกนี้นะครับ ก็ถ้าส่ง ส่งแบต แบบนี้มาให้เปลี่ยนครับ คิด อ่า เซลล์ละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ค่าส่ง ห้าสิบ บาทต่างหาก ก็ประมาณนี้ครับ ลูกนี้เปลี่ยนไปก็ราคาอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ แพงกว่าซื้อใหม่ แต่บอกเลยว่า ไม่ต้องพกไปเยอะครับ ใช้ได้ลืมๆแน่นอนนะครับ แต่ก็ชาร์จนานหน่อยเลย ถ้าให้ชาร์จไวก็ซื้อที่ชาร์จเพิ่มได้นะครับ เพราะว่า มันรองรับที่ชาร์จได้ สอง แอมป์ ส่วนไอ้นี้ที่ชาร์จมันอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า หรือ หนึ่ง แอมป์ เพราะชาร์จเกินแรงเกินนี้ไม่ได้ครับ ระเบิด นะครับ ก็ประมาณนี้ เอามาให้ดูคร่าวๆนะครับ สำหรับ ท่านใดที่ เอ่อ ลังเลนะครับ ว่า จะซื้อแบตใหม่หรือส่งมาเปลี่ยนเซลล์ อันไหนดีกว่านะครับ แนะนำเลยว่าเปลี่ยนเซลล์ดีๆ ให้มันดีๆไปเลย จบกว่าครับ <laughs> แค่แถวเดียวก็จริง แต่ว่าใช้มากกว่า เนี่ย รวมกันสองลูกด้วยซ้ำ <laughs> อ่า ครับ ก็ประมาณนั้น หรือมีความรู้เรื่องไฟฟ้าสักหน่อย แค่บัตรกี่สายก็ได้ครับ ต่อแบตก็ใช้ทำเองได้ซื้อเซลล์ คล้ายๆเนี่ย อาจจะมีขายในแอป ดังเนาะ แอปส้ม แอปอะไรเนี่ย ก็มีนะครับ ก็หา มาเปลี่ยนได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็มี ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ